วันนี้มีพาน้องนานินาโนไปเที่ยวพารากอนนะคะ ก่อนไปอีแม่ก็ขอเติมพลังโดยการทานอาหารเช้ากันค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยกินกาแฟไปแก้วเดียวก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันอิ่มเนอะก็มากินมื้อแรกตอนแบบเกือบเที่ยงเลยค่ะทุกคนจ้าและเราก็สั่งอาหารใต้มากินที่บ้านจอยเนี่ยจะไม่ทำอาหารเพราะจอยเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นค่ะหาเงินอย่างเดียวค่ะทุกคนจ้าอ่ะได้เวลารับประทานอาหารกันแล้วและนี่ก็คือเมนูวันนี้ของฉันนะคะ เป็นแกงส้มยอดมะพร้าวปลานิลค่ะ แล้วก็ปลาทอดเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะจ๊ะอุ้ยแซ่บๆค่ะกันเลยทีเดียวนี่สิโดนทวารแทบแตกนะกินเข้าไปนะจ๊ะแต่ก็กินไม่หมดค่ะทุกคนเพราะอย่างที่บอกว่ากินกาแฟไปแล้วมันอิ่มอะแก อันนี้กินแบบรองท้องเฉยๆและก็ได้เวลาปลุกลูกปลุกผัวแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้เวลาจะไปเรียนพิเศษของพี่นานีแล้วพี่นานีต้องไปเรียนพิเศษดนตรีก่อนทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อพารากอนพี่นานีอยากไปดูปลาแล้วก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นจ้าเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนเสื้อก่อนนะว่าใส่เสื้อปาดไหล่ปาดคอบาดปาดตูดแล้วมันดูอึดอัดอะเสื้อมันชอบถลกขึ้นไปบนคองงมาก และนี่ค่ะอุ้ยใส่เสื้อลายเดียวกับก้นฉันเลยค่ะทุกคนจ้ามาในธีมอะไรในอีจอยสบายสบายสไตล์ใจจี้ค่ะเผื่อจะไปดูหนังดูหนังอีกนะคะใส่เสื้อแขนยาวไปเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบขี้หนาวมากนะคะ แล้วก็ขี้เหม็นด้วยจ้าอ่ะก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็ไหว้พระไหว้เทพก่อนขอพรนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์เอ้ยไม่ใช่ ขอให้ทำมาค้าขายร่ำรวยนู่นนี่นั่นก็ขอไปค่ะทุกคน ก็หมั่นขอพระขอเทพทุกวันขอจนกว่าท่านจะให้นะคะ ตือเท่านั้นที่ครองโรคค่ะ หลายคนก็บอกมีเคล็ดลับอะไรในการขอไม่มีค่ะ ก็พยายามเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนมนะคะซื้อดอกมงดอกไม้มาไหว้นะคะ แล้วก็พยายามหมั่นขอทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นได้ก็จะดีค่ะ จนท่านรำคาญแล้วก็ให้เราเองค่ะ นี่ค่ะ ผัวลงมาคนแรกแล้วก็ลูกสาวคนเล็กน้องนาโนลงมาแล้วโอ้โหวันนี้แต่งตัวน่ารักน่าใจมากเลยลูกสาวแม่ ส่วนน้องนานี้นั้นนะคะ ตัวตึงของบ้านค่ะทุกคนมาช้าอยู่แล้วค่ะกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ และกำไลน้องหมีเนยนะคะ ก็โดนน้องนาโนยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่ไม่ได้ใส่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ แบ่งกันใส่นะลูกนะพี่นาโนว่าแม่พี่นานี้มากี่โมงก่อนมันจะใกล้เวลาเรียนเขาแล้วนะเนี่ยแต่โชคดีค่ะว่าโรงเรียนเนี่ยใกล้บ้านค่ะ ประมาณ 10 นาทีถึงระหว่างรอพี่นานี้น้องนาโนก็มาเป่า bubble เป่าโป่งเป่าลมอะไรเนี่ยของเขาหลังรถค่ะเฮ้ยลูกสาวฉันเดี๋ยวขอโทรตามน้องนันนี้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้นะใกล้เวลาจะเรียนเขาเต็มที่แล้วยังไม่ลงมาเลยลูกเอ้ยทำไมอาบน้ำแต่งตัวนานลงมาแล้วค่ะทุกคนอะอะไรลืมอะไรลูกลืมอะไรจ๊ะยังไงอะกลับมาที่รถแล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนที่น้องเรียนพิเศษแล้วนะคะ น้องนันนี้มาเรียนพิเศษดนตรีนะคะก็คือกีตาร์นั่นเองจ้าเขาชอบเล่นกีตาร์แกแต่ว่าแม่ยังไม่ได้ฟังเสียงกีตาร์จากลูกเลยตั้งแต่เรียนมาแล้วพอส่งน้องนันนี้แล้วเราก็ขับรถไปออฟฟิศค่ะ วันนี้ก็ใส่กางเกงตัวเก่งตัวเดิมเพิ่มเติมคือขาดหนักกว่าเดิมอีกจ้าออฟฟิศก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ 10 นาทีก็ถึงต้องทำเวลาเพราะว่าพี่นันนี้เนี่ยเรียนกีตาร์แค่ชั่วโมงเดียวนะคะแล้วเราก็มาถึงออฟฟิศแล้วน้องนันโนก็นั่งรอด้านล่างนะคะ ส่วนอีแม่เนี่ยก็ขึ้นไปด้านบนห้องไลฟ์สดเพราะวันนี้เนี่ยมีทีมมาไลฟ์นะคะนี่ก็จะมีรอบเช้ากับรอบกลางคืนนะคะ พี่ๆเข้ามากดสั่งซื้อสินค้า สอบถามสินค้ากับน้องๆได้เลยนะคะ มีน้องๆ standby 24 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะพอคุยงานดูนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ขับรถกลับมาที่โรงเรียนค่ะ มารับน้องนันนี้นะคะ เพื่อไปพารากอนต่ออุ้ยอากาศร้อนเหมือนซ้อมตกนรกโชคดีนะที่ทากันแดดหน้ามาไม่งั้นหน้าไหม้หน้าหมองเหมือนโดนเสกหนังควายแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าเรามีเวลาอีก 5 นาทีค่ะ ก็ขอเข้าไปสั่งน้ำกินก่อนเพราะว่าที่นี่เขามีคาเฟ่นะคะบรรยากาศแบบริมคลองริมใจดีมากเลยฉันชอบมากเลยอะแล้วก็สั่งน้ำลิ้นจี่กิน 1 แก้ว แล้วก็น้องนาโนสั่งคาราเมลนะคะ พอน้ำมาปุ๊บน้องนันนี่ก็มาปั๊บอีพ่อก็เดินไปเปิดประตูให้ลูกสาวแบกกีตาร์มา1ตัว พร้อมกับท่าแบบดูเหมือนเหนื่อยๆนะคะและอีแม่ก็มาถ่ายคอนเทนต์ริมคลองก่อนนะคะโอ้เพลงนี้ต้องมาเลยอ่ะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนุนบ้านน้องอยู่ฝั่งคนนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมามามาสีคำคลองมารักกันรักกันเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกับผัวบอกพอยังแม่ไปเถอะไปพารากอนสักทีหนูอยากจะไปดูปลาแล้วแม่คะและก็เดินทางไปพารากอนกันต่อเลยดีกว่าค่ะอากาศร้อนแบบนี้อย่าลืมทากันแดดกันด้วยนะทุกคนเพราะไม่งั้นเนี่ยหน้าไหม้หน้าหมองเป็นฝ้าเป็นกระนะจ๊ะถ้ายังไม่มีกันแดดก็มาสั่งซื้อกันแดดจอยได้นะเพราะตอนนี้มีโปรใช้ดีมากเลยแหละจะบอกให้ ขึ้นรถแล้วเดินทางไปพารากอนกันนี่จ้ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงพารากอนแล้วนะคะประหนึ่งว่าทะลุกระจกทวีภพกันมาเลยบ่งบอกเลยว่าเกิดมานานนะคะถ้ารู้จักเรื่องนี้ <laughs> ไปค่ะทุกคนหาที่จอดรถแล้วก็เข้าห้างกันดีกว่านะคะวันนี้นะคะเรามีโปรแกรมมากินอาหารญี่ปุ่นค่ะร้านเดิมค่ะมาที่ไรก็กินร้านนี้ค่ะทุกคนจ๋าอร่อยไม่นานก็อร่อยนะคะโอ้แต่เช็คบิลมาทีก็ขนตูดลุกเลยค่ะแต่เราก็สั่งเยอะจริงอะแกอะเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะคะแล้วก็เปิดเมนูกันเลยวันนี้กินอะไรดีนะน่าจะกินเมนูเดิมๆแน่เลยนะคะเพราะว่าสองสาวเนี่ยก็จะส่วนมากให้แม่สั่งค่ะเมนูของเขาก็คืออะไรก็ได้แม่สั่งเลยค่ะมันเป็นเมนูที่ยากมากเลยเนี่ยอะไรก็ได้เนี่ยฉันก็เลยสั่งเมนูเดิมๆที่เคยกินนั่นแหละกลัวสั่งอย่างอื่นมาแล้วมันจะพลาดเนอะอะเมนูไข่น่ะไข่หวานนะเมนูโปรดของน้องนาโนมาแล้วกินหมดเลยจ้าเมนูต่อไปมาแล้วนะคะแปะก๊วยของแม่ค่ะทุกคนกินแล้วจะได้สมองปลอดโปร่งลื่นปืดรื่นปืดนะคะอ่ะเมนูต่อไปมาหรือยังจ้านี่ยังไม่มาจ้า <laughs> นั่งเมาท์มอยไปก่อน7วัน7คืนนะคะเพราะคนค่อนข้างเยอะค่ะระหว่างที่รอตะเกียบนั้นนะคะไม่ไหวแล้วค่ะขออนุญาตใช้มือแดกเลยละกันนะคะเพราะตะเกียบมาช้านิดนึงนะคะเขาให้ตะเกียบมาไม่ครบค่ะทุกคนอ่ะโอเคเมนูต่อไปจะมาได้หรือยังจ้าโอ้โหไม่อยากจะถ่ายหน้าตัวเองนานเลยค่ะเพราะว่าหน้าผากกว้างประจานดาวเทียมเลยกูนะคะนี่โอ้โห จานนี้ไม่ต้องถามเลยว่าราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเป็นข้าวหน้าฟัวกราค่ะทุกคนจ้าอร่อยมากและขอบอกนะคะและเมนูนี้ก็พลาดไม่ได้เลยเป็นเมนูทานเล่นนะคะเคี้ยวไปฟันกูแทบหักค่ะแข็งอะไรขนาดนี้แต่แม่งอร่อยค่ะก็ต้องยอมนะคะทุกคนและสองสาวก็ชอบมากค่ะและนี่ก็คือหน้าตาอาหารของน้องนาโนนะคะชอบกินจริงๆเลยอีเมนูนี้นะคะไม่รู้ว่าอร่อยยังไงแม่นี่กินไม่เป็นนะคะอะไรแบบนี้นะจ๊ะและนี่ก็คือเมนูของแม่เองและก็ตบท้ายด้วยอันนี้และเราก็มาดูปลากันดีกว่านะจ๊ะน้องนานิเนี่ย request เลยนะคะนานๆจะ request ทีอันนี้ก็งงเหมือนกันว่าอยู่ดีๆไปน้องนานิอยากดูปลาเอาจริงๆแล้วเราเคยพาน้องมา2รอบแล้วแต่มาช่วงวัยเยาว์นะคะเขาจำไม่ได้ค่ะว่าเขาเคยมาแล้ววันนี้วันอาทิตย์คนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะอ่ะมาเลยจ้าปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้ดูกันเอาเองนะคะแต่นี่ค่ะกุ้งล็อบสเตอร์ใช่ไหมเนี่ยหนูออกไม่ได้หรือยังไงขอความช่วยเหลือหรอหรือยังไงลูก มองตาแป๋วเลยนะน่ะไปอยู่อะไรตรงนั้นแล้วลูกขาและนี่ค่ะสองสาวกับหนึ่งหนุ่มเขาดูตื่นเต้นกระดีกระดามากเลยอีพ่อก็ดูมีความสุขสุดอะ <laughs> ไม่รู้ว่ากูมีลูกชายหรือผัวงงมากนะคะเขาก็พาดูทุกตู้เลยค่ะเก็บครบทุกเม็ดจริงๆค่ะพี่นันนี้ก็ดูอยากมาจริงๆนะแกเพราะปกติจะไม่ค่อยอินอะไรเนอะวันนี้อินกับปลาค่ะถ่ายรูปถ่ายคลิปอุ้ยเมมเต็มแล้วมั้งหน้านะแต่ปลามันก็น่ารักน่าใจก็เป็นสีสันนะของวันจ้ะฉันก็ส่วนที่ฉันนั้นนะคะก็เดินเก็บภาพบรรยากาศได้ประมาณนี้นะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะคะเผื่อจะพาลูกหลานเหลนโหลนมาเดินเที่ยวบ้างนะคะค่าบัตรเนี่ยจอยก็จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่อ่ะมันมีล่องเรือไปดูฉลามด้วยนะแต่ว่า ฉันน่ะไม่ได้จองไว้ ไปอีกทีก็คือได้รอบตอน5 โมงกว่าเลยค่ะขี้เกียจรอเราก็เลยไม่ได้นั่งเรือดูฉลามเลยค่ะแล้วก็เดินถ่ายรูปถ่ายคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้ดวงไม่รู้เป็นอะไรแกโดนปิดกั้นการเข้าถึงโอ้ยคลิปเคิร์ฟทั้งไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะตะกร้าก็โดนปิดถาวรกู้กลับมาไม่ได้เลยเลยต้องไปทำทีช่องสำรองชื่อจอยจี้69.1 กับจอยจี้69.2 ชื่อเดียวกับช่องหลักแหละมีจุด1กับจุด2ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะคอนเทนต์สนุกเหมือนกันใครจะกดตะกร้าสินค้าหรือแอตตะกร้าพันธมิตรนะก็ไปกดในช่องสำรองเพราะช่องเนี้ยโดนปิดตะกร้าเรียบร้อยแล้วจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กระทืบหัวใจและคอมเมนต์ดันคลิปให้หน่อยนะจ๊ะเพราะตอนนี้มันไม่ขึ้นฟีดเลย มันโดนปิดกันชีวิตน่ารันทดเหลือเกินกูนะคะแต่ชีวิตต้องสู้คนสู้ชีวิตค่ะทุกคนจ้าเราก็จะพยายามทำคอนเทนต์ต่อไปค่ะเฮ้ยกูไม่ยอมแพ้หรอกเพราะกูมันเลือดนักรบกูมันทายาทบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนจูถึงวันเพ็ญเดือน12อะไรติดคออีจอยลูกจ๋าโอ้ยถ่ายกันเมามันมากอันนี้ตัวอะไรเหมือนผีดิบเลยฮะ <laughs> มันคืองูหรือมันตัวอะไรอะแกอุ้ยขนลุกขนตูดลุกไปหมดแล้วตอนนี้นะคะอ่ะไปค่ะไปกันต่อไอ้ม้วนหางสิลูกนี่น่ารักมากเลยอะเอาจริงๆเนี่ยถ้าพาลูกหลานเหลนหลนมาเด็กน้อยอะเขาน่าจะดูมีความสุขนะแกเพราะว่ามันมีสัตว์น้ำหลายพันหลายชนิดให้ดูอะฉันเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหัวงอกเต็มหัวเลยเนี่ยฉันจะรู้สึกตื่นเต้นเลยถ่ายคลิปไม่หยุดเลยกูอะ <laughs> เห็นปะอะไรที่เราไม่เคยเห็นมันก็ได้เห็นอะไรประมาณนี้แหละอ่ะเดินไปต่อค่ะอันนี้เราจะเข้าไปที่ดงอะไรคะเนี่ยลูกมาดูแบบเป็นปงเป็นป่ามีมดให้ดูด้วยน้องโนแม่ดูมดดูมดดูมดนี่แม่มดจ้ะแล้วนี่ค่ะก็คือจะมีแบบว่าต้นไม้ใบหญ้านะคะออกจากอึมครึมแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วมีงูมีพวกแบบกิ้งกงกิ้งก่าและนี่คือกบสีส้มนะคะมันกบหรืออึ่งอ่างวะดูไม่ออกอะแกมันไกลมากเลยอะมันมีอยู่ตัวเดียวบนโขดหินที่ริมห้วยนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะก็เริ่มจะอึมครึมมืดแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็มาโผล่ตรงนี้เลยค่ะโอ้เขาตีกันพอดีเลยค่ะนี่กูมาดูเชียร์มวยปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงเฮ้ยมึงมาว่ายน้ำทับกูทำไมใครว่ายน้ำทับมึงมึงมาว่ายน้ำทับกูก่อนไอ้ห่าเอ้ยมึงเจอกูแน่มาเด้มาเด้กูกลัวมึงที่ไหนล่ะเออมึงมาวันนี้มึงหัวแตกแน่ไอ้ห่าลากนะคะมาเอ้ยมาเลยมาเลย เอาสะโบกเอาสะโบกมาดูกันว่าใครไม่กันแน่กว่ากันเอ้ยกูหนีก่อนดีกว่ากูไม่ไหวเลยอีห่านี่ตัวแม่งใหญ่ชิบหายเลยกูหนีขึ้นบกเลยมามามาเด้ขึ้นมาเด้มึงขึ้นมาเด้
<laughs> กูดูเหงานะคะเดินมาเรื่อยๆอันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าคงไม่ใช่ปลาหมอคางดำมันเนอะโอ้ยดูว่ายเหมือนจะว่ายไม่ไหวแล้วนะคะดูสโลลีบสโลลาบมากเลยนะคะทุกคนอ่ะไปกันต่อเลยค่ะเราจะไปดูอะไรกันต่ออุ้ยฉลามไหมล่ะนี่แล้วก็เดินมาดูฉลามไปเลยจ้าเยอะแยะมากมายถ้าหลุดเข้าไปปุ๊บนะคะไม่เหลือแล้วมั้งกูนะคะแต่อาจจะไม่กินเนื้อเจอก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่า
อุ้ยอีแกนี่เนื้อยุ่ยเลยกินไปก็ติดฟันกูเปล่าๆนะคะปล่อยให้แม่งตายทางยถากรรมเถอะ
<laughs> แล้วก็เดินออกมาแล้วค่ะก็มาเจอพี่หมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะไปโดนใครเขาต่อยมาตาปิดไปข้างหนึ่งนะคะพยายามจะแบบไอ้นี่กับพี่นีพี่นีก็ไม่อยากเล่นด้วยแต่ก็ได้ <laughs> แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าฉันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและปวดเท้ามากเลยค่ะตอนนี้